ราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตการงานเติบโตขึ้น ได้งานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ งานมีปัญหาแต่แก้ไขได้ดี งานสำเร็จเงินเข้าแน่นๆ รวยผิดหูผิดตา จนบางคนอิจฉา อาจโดนเม้าท์ โดนขัดแข้งขัดขา แต่รวยด้วยความสามารถจะได้รับความยุติธรรม ด้านความรัก คนโสดสนิทได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เคยไม่ชอบหน้า แต่ยิ่งขัดกัน ยิ่งเรียนรู้กันมากขึ้น จนเกิดความประทับใจ อยู่ดีๆ รักกันเฉย คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ทะเลาะกันหนัก ไม่ยอมกันเลย คุณไม่เอาแล้ว แต่เขายังอยากไปต่อ มีสิทธิ์อยู่ดีๆ เขามาง้อขอเป็นแฟน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เอาชนะกัน เหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่ตั้งสติทัน ไม่บานปลาย กลับมาคืนดีกันได้เร็ว รักยังมั่นคงดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ สำหรับการทำนายดวงเกดใช้หลักสถิติเป็นหลักนะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนา และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนา สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ของโอกาสใหม่ๆ ที่ทำให้คุณอาจจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้น หรือว่าได้ขยับขยายกิจการ หรืออาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณยังไม่ถึงขั้นกับเติบโตก้าวหน้าแต่ได้แสดงฝีมือ และเมื่อได้แสดงฝีมือตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นหนทาง เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าอยู่ดี ไพ่ประจำตัวคุณก็ได้ไพ่ของคนทำงานดีทำงานเก่ง เป็นคนที่รู้จักแก้ไขปัญหาได้ดี เป็นคนที่ทำให้ปัญหาใหญ่ๆกลายเป็นปัญหาเล็กๆได้ และมีความรู้ความสามารถในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหากับการงานที่ได้รับโอกาสมาในตอนนี้ แต่มีไพ่ของความตึงเครียดเนี่ยอยู่รอบตัวคุณเลย นั่นแปลว่าการที่คุณได้รับการสนับสนุนให้เติบโตก้าวหน้าได้โปรเจกต์โครงงานใหม่ ในช่วงเวลานี้เนี่ยผู้ใหญ่อาจจะเอื้อเอ็นดูคุณ ลูกค้า ผู้ว่าจ้างอาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ แต่คนรอบข้างเป็นทีมงานเอ่ยหรือคนที่อยู่ในระดับเลเวลเดียวกับคุณ หรือว่าคนที่เขาเป็นคู่แข่งทางการค้าของคุณเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย เขามองว่าคุณอาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะได้รับโอกาสนั้นได้รับโปรเจกต์โครงงานนั้นๆ ดังนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่คนรอบข้างที่อยู่ในรูปแบบของทีมงาน หรือคู่แข่งทางการค้าที่พยายามจะคอยขัดแข้งขัดขา หรือบางทีทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณได้ไพ่ของคนเก่งทำไม่ได้ก็แอบเมาส์แอบพูดจาไม่ดีลับหลัง แอบเอาคุณไปพูดลับหลังไม่ดี แล้วการทำงานของคุณมันทำให้คุณมีโอกาสจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้มากขึ้น ได้รวยแบบผิดหูผิดตา ก็ยิ่งทำให้คนที่เขาอิจฉาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วกับการที่คุณได้โอกาสดีๆ เขาก็ยิ่งอิจฉามากขึ้น จึงมีโอกาสที่จะโดนเมาส์ได้สูงนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปฟังอะไรมาก คือบางทีเนี่ยเนื่องจากว่าไพ่ในใจลึกๆของคุณเนี่ยเป็นไพ่ของคนคิดเยอะคิดมากอยู่เหมือนกัน บางทีเนี่ยโดนเมาส์โดนอะไรเนี่ยเราก็เอามาคิดเยอะคิดมาก อย่าไปสนไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเกิดว่าคุณได้โอกาสมาด้วยฝีมือของคุณ แล้วคุณทำงานสำเร็จด้วยฝีมือของคุณไม่ได้ใช้เส้นสายอะไร ไม่ได้ไปปาดหน้าเค้กใครในการที่ได้โอกาสนั้นมา หรือไม่ได้ไปใช้วิธีตุกติกตุกติกขี้โกงอะไรในการที่ได้โอกาสนี้มาคุณก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าคุณก็จะทำงานได้ดี แล้วก็งานเนี่ยมันก็จะตรงกับความรู้ความสามารถคุณ คุณก็จะรวยด้วยความสามารถรวยด้วยฝีมือของคุณก็ไม่ต้องไปสนใจ เสียงคนอื่นที่เขามาพูดรอบข้างที่ทำให้เรามีความรู้สึกกังวลใจ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีไพ่ดาบเข้ามาติดตัวคุณเลยนะคะ แต่คุณมีวิสัยทัศน์ดีในการทำงาน แล้วก็มีวิสัยทัศน์ดีในการหาเงินหารายได้ด้วย ดังนั้นคุณก็จะหาทางที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีไพ่ในตำแหน่งของผู้ว่าจ้าง เจ้านายหรือว่าลูกค้าได้ไพ่ความยุติธรรมกับคุณ ได้ไพ่ความเอื้อเอ็นดูต่อคุณ ดังนั้นเขาก็จะให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าเกิดว่าใครพยายามที่จะไปเป่าหู เพราะว่าด้วยความอิจฉาที่คุณได้เติบโตก้าวหน้าเนี่ยผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าเนี่ยเขาก็จะไม่หูเบา แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเขาจะต้องมาถือหางคุณเต็มที่นะคะ การที่เขาได้ไพ่ จัสติสเนี่ยซึ่งเป็นไพ่ความยุติธรรมเนี่ยก็คือเขาให้ความยุติธรรมต่อทุกฝ่ายนั่นแหละเขาก็จะดูเขาก็จะตรวจสอบพิจารณา ดูว่าเอ๊ะเราเนี่ยเป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหมเราได้โอกาสนี้มาหรือว่าเราทำงานตุกติกตุกติกจนกระทั่งเราได้เติบโตก้าวหน้าไหมนะคะผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล็งเห็นแล้วเขาก็จะดูพิจารณาดู ถ้าเกิดว่าคุณได้มาจากความสามารถจริงๆก็ไม่ต้องกังวลอะไร ก็เป็นโอกาสที่คุณรับมาแล้วคุณก็ทำต่อไปได้ดี เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้รับคำชื่นชมด้วย คือมันมีไพ่ของบุญกรรมเข้ามาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหา นั่นแปลว่ามันก็อยู่ที่คุณเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าบุญเก่าของคุณเนี่ยดี เป็นคนที่ทำบุญมาเยอะ ทำงานแล้วเนี่ยไม่เคยที่จะมีเรื่องของการทุจริตเลย ทำงานตรงไปตรงมาตลอดนะคะ การที่คุณได้โอกาสครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีๆที่คุณได้มาแบบขาวสะอาดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคนขัดแข้งขัดขาบ้าง วิบากกรรมที่เข้าตรงนี้ก็จะทำอะไรคุณไม่ได้มากนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันก็เป็นไพ่กรรมเหมือนกันนะ ไพ่ judgment เนี่ย นั่นก็แปลว่าบางทีมันก็จะมีกรรมเก่าเหมือนกัน ที่ทำให้คุณก่อเกิดศัตรูนะศัตรูที่มาขัดแข้งขัดขาบางทีคุณได้รับโอกาสมาด้วยความสามารถนั่นแหละ แต่มันก็มีศัตรูที่เขาอิจฉาขัดแข้งขัดขาอยู่ดีนะอันนี้ก็ต้องทำใจไปบางทีเราต้องลองคิดพิจารณา บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่กรรมใหญ่อะไร กับการที่เรามีศัตรูมาคอยเมาส์นะแต่การที่เราโดนคนเมาส์บ่อยๆ บางทีเราก็ต้องมาสะท้อนตัวเองเหมือนกันว่าเราเคยไปทำอะไรใครเขามาก่อนบางคนนะคะ ไม่คิดว่ามันเป็นกรรมนะกับการที่ชอบไปกด dislike กับการที่ชอบไปคอมเมนต์ว่าคนนั้นคนนี้บางทีไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำไปดูคลิปอะไรที่เราไม่ชอบแทนที่จะกดผ่านไป ก็ไปกด dislike เขาไปคอมเมนต์เสียหายๆเขาอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่คอมเมนต์แบบว่าติเพื่อก่ออะนะคะ อันเนี้ยมันเป็นเศษของกรรมที่จะทำให้เราจะโดนเมาส์โดนนินทาได้ง่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องของกรรมที่เข้ามา ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าไม่เห็นมีใครเมาส์อะไรคุณเลยคุณรวยทุกก็มีแต่คนชื่นชม นั่นแปลว่าคุณน่ะไม่ได้ทำกรรมเสียทางด้านนี้เลยนะนั่นก็ถือว่าดีไปโชคดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะ เดือนนี้ไม่มีอะไรจะต้องกังวลเลย เพราะว่าถึงแม้ว่าการงานจะมีปัญหาแต่ก็แก้ไขได้ดี ผู้ใหญ่ก็เอื้อเอ็นดูลูกน้องก็ดี การเงินนี่เฟื่องฟูมาก จากที่คุณก็มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้อยู่แล้วไพ่ในตำแหน่งการเงินอีกใบหนึ่งที่มันติดตัวคุณก็คือไพ่ของการสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มเป็นเท่าสองเท่า ก็คือว่าคุณอาจจะมีงานหลักและมีงานเสริมเพิ่มด้วย หรือว่าอาจจะมีงานหลักอย่างเดียวแหละแต่งานหลักนั้นเนี่ยมันมี incentive มีโบนัสอะไรที่ทำให้คุณสามารถสร้างเงินเพิ่มได้ อันนี้คือก่อนงานสำเร็จด้วยซ้ำเมื่องานสำเร็จก็ไปจบด้วยไพ่ราชาถือเหรียญเลย นี่ก็เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับที่เกี่ยวกับการเงิน แปลว่าคุณจะรวยแบบเขย่งก้าวกระโดดรวยแบบผิดหูผิดตา ถ้าเกิดว่าคุณรวยด้วยฝีมือของคุณนะไม่ได้ไปดึงโอกาสของคนอื่นมา ไม่ได้ไปแย่งชิงโอกาสของคนอื่นมาในรูปแบบที่แบบโกงๆอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการแย่งชิงเป็นการแข่งขันแบบแฟร์ๆอันนั้นไม่นับนะคะอันนั้นไม่เป็นไรนะแต่ถ้าโอกาสนี้ได้มาอย่างขาวสะอาดคุณไม่ต้องกังวล พวกคนที่เขาอิจฉา พวกคนที่เขาเมาเนี่ย เดี๋ยวเขาแพ้ภัยตัวเองไปเอง เพราะว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ในตำแหน่งสำคัญคือไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา แปลว่าจะมี Destiny หรือมีพรหมลิขิตอะไรบางอย่าง ลิขิตให้คุณได้เจอเจอกับคนที่มีโอกาสจะมาเป็นคู่คุณได้ ทีนี้หน้าไพ่เนี้ยมันมีไพ่ของคนคู่กันด้วย คือไพ่ Wheel of Fortune ใบเดียวเนี่ยมันอ่านว่าเจอเนื้อคู่ไม่ได้ มันต้องดูว่ามีไพ่คนคู่กันไหม หรือว่ามีไพ่อื่น ๆ ที่มาร่วมกันกับไพ่ Wheel of Fortune เพื่อเป็นตัวแสดงว่ามีโอกาสเจอเนื้อคู่ ซึ่งในเซตนี้มีเป็นไพ่คนคู่กันคือราชาดาบกับราชินีดาบ แต่พอมันเป็นดาบปั๊บเนี่ยแปลว่าอาจจะเป็นคู่อริแก่กัน คู่อริก็คือในอดีตชาติอาจจะเคยทำทั้งบุญและกรรมร่วมกันมาแบบพอๆกันเลย บุญก็หนุนนำให้มาเป็นคู่กันได้ แต่กรรมก็ทำให้เป็นคู่ที่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ มีความขัดแย้งกัน มีทัศนคติไม่ตรงกัน นะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากรรมมันไม่ได้หนักจนเกินไป สามารถทำบุญร่วมกันบ่อยๆ ก็จะทำให้มัน smooth มากขึ้น ทีนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเจอก็ขัดแย้งแล้วค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เคยร่วมงานมาก่อนเพราะไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ของอะไรเก่าๆ ดังนั้นเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว หรือว่าเคยเห็นเห็นกันอยู่แล้ว หรือแม้แต่เคยทำงานร่วมกันเลย แล้วมันมีความไม่ค่อยถูกใจกันขัดอกขัดใจกันเนี่ยไพ่ของคุณก็ได้ไพ่ของความไม่พอใจไพ่ของเขาก็ได้ไพ่ของความจุกจิกรำคาญใจ แต่ว่ามันมีไพ่ของคนคู่กันในตำแหน่งของคุณและเขาเลยนะคะ คุณก็ได้ไพ่ราชาถือดาบ เขาก็ได้ไพ่ราชินีดาบ การที่คุณได้ไพ่ราชาไม่ได้แปลว่าตอนนี้เรากำลังดูดวงให้กับคุณผู้ชายอยู่นะคะ ไพ่ไม่ได้มีเพศนะ เป็นตัวบ่งบอกลักษณะ ลักษณะของคนที่ถือดาบเนี่ยก็คือคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีก็รู้สึกดีรู้สึกชอบ แต่ยังไม่ได้รีบถลำใจ จะยั้งหัวใจตัวเองได้ แล้วใช้สมองคิดไตร่ตรองว่าเหมาะสมไหมจะไปกันได้ไหม ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งคู่ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ตรงกัน แต่จุดที่ไม่ตรงกันน่าจะยังมีอีกเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะต้องทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันในเวลานี้ พอไพ่ที่มาติดตัวคุณเลยเนี่ยเป็นไพ่ของการทะเลาะเบาะแหวง เผลอๆคนคนนี้ก็เคยทะเลาะกันมาก่อน กลับมาร่วมงานกันใหม่ หรือกลับมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่มันถูกบังคับให้ต้องทำร่วมกันน่ะนะคะ ก็ยังมีเหตุที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งขัดขัดกันอีก แต่ดำเนินไปเนี่ยไพ่มันสวยขึ้นมันดีขึ้น มันเป็นไพ่ของความมั่นคงมากขึ้น มีทั้งไพ่อัศวินถือเหรียญแล้วก็ต่อด้วยไพ่ราชินีเหรียญ ดังนั้นความขัดแย้งจะลดน้อยลง นั่นแปลว่าจุดเบื้องต้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะทำกิจกรรมหรือทำงานอะไรบางอย่างร่วมกับเขาหรอกอาจจะถูกบังคับมา เขาก็เช่นเดียวกัน แต่พอเรียนรู้กันมากขึ้นขัดแย้งกันมากขึ้น แล้วมันทำให้ได้รู้จักนิสัยเบื้องลึกของกันและกันมากขึ้น ก็เกิดความประทับใจซะงั้น ความรู้สึกมันดีขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆละครหน่อยนะคะ ที่เบื้องต้นเนี่ยไม่ชอบกันเลย ฉากแรกมาก็เกลียดขี้หน้ากันเลยนะแต่ไปไปมาๆเนี่ยอยู่ๆก็มีเธอมาปรากฏในหัวใจอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้ อยู่ๆเนี่ยก็รักกันเฉยเลย ก็รู้สึกดีต่อกันไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของความรู้สึกพิเศษที่มีต่อกันและเป็นไพ่จุดเริ่มต้นที่มันพิเศษมากกว่าเพื่อนหรือมากกว่าคนร่วมงานและเป็นไพ่ของการที่สามารถที่จะประสานความรักความสัมพันธ์กันไปได้ในลักษณะที่เป็นคนคุย ก็คือเบื้องต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ไม่ค่อยชอบหน้ากัน แล้วก็ประสานงานการทำงานอะไรบางอย่าง หรือกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันก็ทะเลาะกันอีก แต่ไปไปมามาเนื่องจากว่ามันมีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ดวงเอยพรหมลิขิตเอยบุญกรรมเอยมันก็ลิขิตให้คุณทั้งคู่ไม่สามารถที่จะผลักออกไปจากกันได้ ถึงแม้จะขัดกันก็ต้องวนกลับมาทำงานทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ดี สุดท้ายมันได้มีอะไรดีๆในตัวของคุณและในตัวของเขาที่ได้เห็นมากขึ้นในกันและกัน ก็เลยก่อเกิดความรู้สึกดี มีโอกาสเลยที่จะเริ่มต้นที่จะคุยกันพิเศษ เปลี่ยนจากคู่อริที่คุยกันไม่รู้เรื่องในเบื้องต้นมาเอออกันมากขึ้น แล้วก็เริ่มต้นเป็นคนคุย แต่ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนพอมันเป็นคู่อริเนี่ยถึงแม้มันจะเอออกันมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณถ้าเริ่มต้นในช่วงเดือนนี้กับคู่อริเนี่ยมันยังต้องเหนื่อยอีกเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะยังต้องมีอะไรปรับจูนอีกเยอะเลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ตั้งต้นเนี่ยเป็นไพ่ของดาบเลยและไพ่อุปสรรคปัญหาก็เป็นไพ่ดาบด้วยมีไพ่ราชาดาบราชินีดาบแต่ไพ่สองใบนี้ก็เป็นไพ่ของคนคู่กันมาพร้อมกับไพ่ความรักคือ Lovers และไพ่รักไม่รู้จบก็คือสองเหรียญดังนั้นมันก็มีโอกาสที่คุณทั้งคู่นะเป็นเนื้อคู่กันเพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในจุดที่ไม่สามารถจะพัฒนาไปสู่การเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ยังติดค้างเติ่งอยู่กับการเป็นคนรักแบบไร้สถานะอย่างนี้อาจจะไร้สถานะอย่างนี้มันเนิ่นนานแล้วเนื่องจากว่ากรรมมันอาจจะบันดาลที่ทำให้คุณทั้งคู่อ่ะมันก็แยกขาดจากกันไม่ได้แต่ก็ไปต่อก็ค่อนข้างยากเพราะว่าการที่ได้ไพ่แบบนี้นะคะคือไพ่เนื้อคู่มันก็ขึ้นนะเนี่ยมีทั้งไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ Lovers นะคะไพ่รักไม่รู้จบนะแต่ไพ่รักไม่รู้จบไพ่ใบนี้สองเหรียญก็เป็นไพ่ของความไม่ balance แล้วก็มีไพ่ของคนคู่กันขึ้นราชาดาบราชินีดาบแปลว่าในอดีตเนี่ยอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาแล้วก็ทำกรรมร่วมกันมาอดีตเนี่ยอาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้นะคะซึ่งไอ้บุญน่ะมันก็หนุนนำให้คุณทั้งคู่อ่ะยังรักกันอยู่แต่กรรมอ่ะมันก็บันดาลที่ทำให้คุณทั้งคู่อ่ะมันไม่ค่อย smooth เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเดือนนี้เนี่ยพอคุณได้ไพ่ Tower มาติดตัวคุณเลยเนี่ยมีโอกาสทีเดียวที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องจนทะเลาะกันหนักทะเลาะกันจนกระทั่งอาจที่จะมนมนกันไปแล้วก็ห่างๆกันไปเลยเพราะว่าจากไพ่ Tower มันก็เป็นไพ่ The Moon คือความอึมครึมทะเลาะแล้วไม่ได้มีการเคลียร์แล้วตัวคุณเองก็มีความรู้สึกเบื่อเหนื่อยกับเรื่องของความรักและไพ่ในใจไม่ได้เป็นไพ่ความรักและเป็นไพ่ของการงานดังนั้นคุณไปมุ่งมั่นในเรื่องของการงานดีกว่าแต่จริงๆแล้วว่าตัวคุณเองอ่ะก็ยังมีความรักให้กับเขาอยู่เพราะถึงแม้ว่าจะมุ่งมั่นการงานแต่ไพ่อีกใบหนึ่งก็ยังส่อถึงการมีความรักต่อเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเบื่อเหนื่อยกับการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันหนักแล้วมันอึมครึมอึมครึมกับสถานการณ์ความรักที่มันไม่ค่อย smooth บางทีก็ไม่ได้ smooth มันเนิ่นนานแล้วในขณะที่เขาได้ไพ่ของคนที่ยังมี passion ต่อคุณอยู่ยังเป็นรักไม่รู้จบอยู่เลยแต่ว่าเขาก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้มามาหายหายได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้แถมมาพร้อมกับไพ่ของคนที่ balance ตัวเองไม่ค่อยได้แบ่งเวลาไม่ค่อยเป็นอีกก็คือสองเหรียญแต่สองเหรียญมันคือสัญลักษณ์ infinity คือรักไม่รู้จบก็แปลว่าถึงแม้ว่าเขาจะ balance ไม่ค่อยได้ระหว่างชีวิตด้านอื่นของเขากับการมาสานสัมพันธ์กับคุณแต่เขาก็ไม่ได้หายไปไหนไกลก็ยังวนกลับไปกลับมาทีนี้ต่อจากไพ่ของความอึมครึมมันดันเป็นไพ่ที่ดีดันเป็นไพ่ของการขอคืนดีดันเป็นไพ่ของการกลับมาใหม่แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ของความมั่นคงที่มากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ไพ่เด็กแต่ไพ่เด็กถ้ามันมาตามจากไพ่ Tower ซึ่งมันเสียหายหนักเนี่ยแล้วมันไปจบด้วยไพ่เด็กเนี่ยก็ถือว่ามันก็ดีแล้วนะคะอาจจะไม่ได้ดีแบบเขย่งก้าวกระโดดแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีอะไรที่ประสานกันได้ดีขึ้นจากที่มันเคยร้าวรานร้าวรานมาจึงมีโอกาสทีเดียวที่เขาจะเป็นฝ่ายมาง้อคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขายังอยากไปต่อคุณอาจจะไม่เอาแล้วคุณได้ไพ่ใหญ่ได้ไพ่ของคนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าความรักมันไม่ดีเราใช้เหตุผลในการตัดสิน มันไปไม่ได้ไปต่อแล้วมันก็ทะเลาะกันไม่เอาดีกว่า ในขณะที่เขาได้ไพ่อัศวินเขาได้ไพ่เด็กกว่าคุณและไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของคนที่ยังง้อคนเก่งอยู่ ดังนั้นเขาจะน่าจะเป็นฝ่ายที่มาง้อคุณ พอมาง้อด้วยความที่คุณก็ไม่ได้ไพ่ของคนที่ fierce จนเกินไปแต่จริงๆทีแรก fierce นะทีแรกนี่ได้ไพ่ดาบด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าพอมาเจอไพ่ Tower พอมันแตกหักแล้วมันก็คงได้มีเวลาที่จะคิดทบทวนแหละคุณก็ไม่ได้ถึงกับ fierce ขนาดนั้นพอเขามาง้อคุณก็ยอมคืนดีพอยอมคืนดีเนี่ยเผลอๆบางทีจับพลัดจับผลูเนี่ยเป็นแฟนกันเลยเขาอาจจะมาขอคืนดีแล้วไม่ใช่ขอแค่กลับไปเป็นคนคุยแต่ขอเป็นแฟนเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าในช่วงเวลาที่ทะเลาะกันในช่วงเวลาที่ห่างเหินกันไปเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะขาดคุณไม่ได้เลยแหละเวลาที่เขาได้ไพ่สองเหรียญแบบนี้ก็รู้ตัวแล้วว่าขาดคุณไม่ได้ก็เลยอยากที่จะมีคุณเอาไว้ให้มีสถานะกันไปเลยค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ตั้งต้นเนี่ยเหมือนจะแย่เลยนะคะได้ไพ่ห้าดาบคือขิงก็ราคาก็แรงตาต่อตาฟันต่อฟันเอาชนะคะคานกันมีปัญหาแต่ว่าไพ่ที่ดำเนินไปเนี่ยถือว่าดีก็เลยคิดว่าไม่ได้มีปัญหาหนักอะไรกันหรอกค่ะอาจจะเบื้องต้นที่ทะเลาะขัดแย้งกันเอาชนะกันนิดหน่อยแต่ว่าตั้งสติได้ทันทั้งคุณและเขาเนี่ยได้ไพ่ของการเป็นเนื้อคู่กันนะคะมีไพ่ Emperor แล้วก็มีไพ่ Empress นี่คือไพ่ของคนคู่กันแล้วก็คุณยังได้ไพ่ของความมั่นคงเขาก็ได้ไพ่ของความมั่นคงคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการที่มองไปในเบื้องหน้าก็ยังอยากเห็นกันและกันอยู่ถ้าตอนนี้แต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือยังอยากให้ครอบครัวเป็นครอบครัวอยู่ถ้ายังไม่แต่งงานคุณก็ยังอยากที่จะแต่งงานกับเขาส่วนไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่ของความมั่นคงกับคุณอย่างมากเลยแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่ก็พร้อมจะประนีประนอมด้วยเพราะว่ามาพร้อมกับไพ่ Empress ถึงแม้ว่าเขาจะได้ไพ่ Empress ไพ่ผู้หญิงนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเรากำลังดูดวงของคุณผู้ชายที่เขามีคนรักเป็นคุณผู้หญิงนะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปไพ่ไม่ได้มีเพศแต่เป็นการบอกลักษณะเฉยๆนะว่ามีโอกาสทีเดียวที่เขาก็จะยอมอ่อนให้กับคุณถึงแม้ว่าตั้งต้นจะเหมือนว่าเอาชนะคะคานกันก็ตามมีโอกาสว่าคุณจะแข็งขืนกว่าเขาด้วยซ้ำเพราะคุณได้ไพ่ผู้ชายนะคะคุณได้ไพ่ใหญ่แต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายตามที่บอกไปนะทีนี้มันมีเรื่องของการที่เบื้องต้นเนี่ยพอเอาชนะคะคานกันแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนอ้างว้างอะเหมือนมีกันและกันอยู่แหละไม่ถึงขั้นจะเลิกลาหย่าร้างอะไรกันหรอกสถานะที่คนรอบข้างมองเห็นเข้ามาก็ยังเป็นสถานะคนรักยังเป็นสถานะแฟนหรือสามีภรรยากันเนี่ยก็ยังเป็นสถานะนั้นอยู่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกอยู่ในใจว่ามันมีสถานะนะแต่มันเติมเต็มไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมีเรื่องขัดอกขัดใจขัดแย้งกัน อย่างไรก็ตามดวงมันไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นภาพไพ่ในตำแหน่งสำคัญก็ยังบอกเลยว่ายังเป็นความรักไม่รู้จบกันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อย balance เท่าไหร่แต่มันน่าจะหาทาง balance กันได้เนื่องจากว่ามันมีไพ่ของการเฉลิมฉลองเข้ามามันมีไพ่ของ The Sun คือความสว่างไสวเข้ามาดังนั้นจากที่เรารู้สึกอ้างว้างอ้างว้างมันอาจจะมี คนที่สามที่เป็นตัวเชื่อมหรือกิจกรรมหรืออาจจะเป็นการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างมีงานมงคลอาจจะเป็นงานมงคลที่บ้านของคุณที่ครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขาหรือว่าเป็นงานมงคลของเพื่อนฝูงก็ได้หรืออาจจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้หรือไพ่เลขสามใบนี้เนี่ยไพ่เลขสามเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้องมีบุคคลที่สามที่เข้ามาทางเสียเสมอไปถ้ามันเป็นสามถ้วยแล้วมาพร้อมกับเดอะซันนะนะคะนั่นแปลว่าบุคคลที่สามจะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะจะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้ปัญหาทีแรกที่เอาชนะค้าคานกันเนี่ยมันไม่บานปลายบุคคลที่สามอาจจะเป็นลูกคุณก็ได้หรือจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณทั้งคู่นับถือก็ได้เข้ามาเป็นเดอะซันเลยเข้ามาเป็นแสงสว่างทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมองเห็นถึงจิตใจของกันและกันว่ามันอยากไปต่อด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็อย่ามาทะเลาะกันอย่าเอาชนะอะไรกันเลยสุดท้ายไปจบด้วยไพ่ หกถ้วยนี่คือไพ่ของความรักที่เหมือนย้อนวนกลับไปในช่วงวันแรกๆที่รักกันใหม่ๆเป็นช่วงโปรแรกเลยที่เคยรักกันใหม่ๆดังนั้นจึงมีโอกาสทีเดียวที่พอคุณทั้งคู่เลิกเอาชนะคะคานกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันได้รวดเร็วแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยากจะจูงมือกันไปทำอะไรเหมือนที่เคยทำมาในช่วงตอนที่คบกันแรกๆอาจจะพากันไปที่ร้านอาหารเดิมที่เคยไปเดทกันครั้งแรกหรือว่าพากันไปฮันนีมูนรอบสองอะไรก็แล้วแต่เลยตรงเนี้ยนะคะก็มีโอกาสทีเดียวว่าจะเป็นความรักที่ชื่นมื่นในช่วงเดือนนี้ค่ะ